สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ และช่วงเวลานี้จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆ จากสำนักงานประกันสังคม ในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ศรีกระจ่าง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากนะคะ เป็นเนื้อหาสาระในเรื่องของการแจ้งการประสบอันตรายจากการทำงานค่ะ เนื่องจากสำนักงานประกันสังคม มีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องดูแลกองทุนเงินทดแทน และกองทุนนี้เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติเงินทดแทน กฎหมายฉบับนี้ สำนักงานประกันสังคมเป็นผู้บังคับใช้ให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ค่ะ กองทุนเงินทดแทนจะมีการจัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุน ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ต้องส่งเงินสมทบ ก็คือนายจ้างเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ จะต่างจากกองทุนประกันสังคม ที่นายจ้างและลูกจ้างต้องร่วมกันนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนค่ะ กองทุนเงินทดแทนจะจ่ายเงินทดแทนให้กับลูกจ้าง แทนนายจ้าง เมื่อเกิดกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหาย สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้างค่ะ โดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงวันเวลา สถานที่ แต่จะดูสาเหตุที่ทำให้เกิดการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ต้องขออธิบายความหมายของการประสบอันตราย เจ็บป่วย สูญหาย เนื่องจากการทำงานดังนี้นะคะ การประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน คือการที่ลูกจ้างได้รับอันตรายแก่กาย หรือผลกระทบแก่จิตใจ หรือถึงแก่ความตายเนื่องจากการทำงาน หรือป้องกันรักษาประโยชน์ให้แก่นายจ้าง หรือทำตามคำสั่งของนายจ้างนะคะ ส่วนการเจ็บป่วยด้วยโรคเนื่องจากการทำงาน คือการที่ลูกจ้างเจ็บป่วยหรือถึงแก่ความตายด้วยโรค ซึ่งเกิดขึ้นตามลักษณะ หรือสภาพของงาน หรือเนื่องจากการทำงานค่ะ ส่วนความหมายของคำว่าสูญหาย คือการที่ลูกจ้างหายไปในระหว่างทำงาน หรือปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้าง ซึ่งมีเหตุอันควรเชื่อว่าลูกจ้างถึงแก่ความตายเพราะประสบอันตรายที่เกิดขึ้นในระหว่างทำงาน หรือปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้าง ระยะเวลาที่สูญหายต้องเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่เกิดเหตุนะคะ และเมื่อกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงานแล้วนายจ้างมีหน้าที่ที่สำคัญเลยนะคะ คือหน้าที่ของการแจ้งการประสบอันตรายต่อสำนักงานประกันสังคม ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ทราบ หากนายจ้างไม่ปฏิบัติตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ก็จะมีโทษนะคะ ตามกฎหมาย โดยการแจ้งการประสบอันตรายจะใช้แบบกทสิบหก นะคะ ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมจังหวัด โดยสามารถส่งเอกสารได้โดยตรงที่สำนักงาน หรือส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ และถ้ากรณีที่นายจ้างหรือลูกจ้าง มีการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน ก็ต้องแนบเอกสารเพิ่มเติม คือใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาล ใบรับรองแพทย์ คำร้องขอรับเงินผ่านทางธนาคาร หรือทางธนาณัตินะคะ ถ้าประสงค์จะขอรับเงินผ่านทางธนาคาร ก็ต้องแนบสำเนาหน้าบัญชีธนาคารมาด้วยค่ะ สำหรับเอกสารประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมอื่นๆ ก็เป็นไปตามลักษณะการเกิดเหตุ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เกิดเหตุนอกสถานที่ ขณะลูกจ้างไปส่งสินค้าให้กับลูกค้า เกิดอุบัติเหตุจราจรขับรถพลิกคว่ำ เอกสารที่ใช้ประกอบการพิจารณาได้แก่หลักฐานการลงเวลาทำงาน เอกสารการส่งสินค้า บันทึกประจำวันตำรวจ ภาพถ่ายแผนที่เกิดเหตุ สำเนาทะเบียนรถคันที่เกิดเหตุ ก็เป็นต้นนะคะ ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการไปปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ ที่ต้องแนบประกอบเข้ามาด้วย นอกจากเอกสารที่ต้องยื่นประกอบการพิจารณาแล้ว นายจ้างลูกจ้างก็จำเป็นจะต้องให้ข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้เจ้าหน้าที่วินิจฉัยได้รวดเร็วขึ้น ในปัจจุบันนี้การแจ้งการประสบอันตรายจากการทำงานกองทุนเงินทดแทนนะคะ ได้มีการเพิ่มช่องทางผ่านทางระบบ E-Compensate ในวันนี้ก็จะขอนำเสนอเนื้อหาสาระนะคะ เกี่ยวกับช่องทางนี้ด้วยนะคะ ช่องทางนี้ได้มีการพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้นายจ้างลูกจ้าง หรือสถานพยาบาล ได้รับความสะดวกในการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน และเหมาะสมกับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคม มีการพัฒนาระบบให้ทันสมัย แล้วก็ยกระดับการให้บริการประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้สามารถเข้าถึงบริการได้หลากหลายช่องทางค่ะ โดยมีการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้สะดวกขึ้น ง่ายขึ้น แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยระบบการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน E-Compensate จะเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ และสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ลดขั้นตอน ไม่ยุ่งยาก เพิ่มความสะดวกในการรับบริการ ในการดำเนินการ นายจ้าง ลูกจ้าง หรือผู้มีสิทธิ์ สามารถที่จะดำเนินการแจ้งการประสบอันตราย เพื่อขอรับเงิน และส่งเอกสารทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ในส่วนของสถานพยาบาลที่อยู่ในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน ก็สามารถส่งใบรับรองแพทย์ ใบแจ้งหนี้ค่ารักษาพยาบาล และข้อมูลการรักษาพยาบาล เพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยจ่ายเงินทดแทนได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นายจ้างสามารถที่จะแจ้งการประสบอันตรายผ่านระบบ E-Compensate โดยการสมัครขอทำธุรกรรมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ และก็สามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หัวข้อ เอส เอส โอ e-Service นะคะ แล้วก็สามารถดำเนินการแจ้งการประสบอันตรายได้ค่ะ ในวันนี้ดิฉันต้องขอนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการแจ้งการประสบอันตรายจากการทำงาน ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำนักงานประกันสังคมเราขอยืนยันค่ะ ว่าเรามีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้แรงงานในประเทศไทยมีระบบหลักประกันสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ ก่อนจากกันขออวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ